สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ ดูผมฉันแก่ นี่ก็คือผมทรงเนทิตัสตลก มันก็จะได้ประมาณนี้อุ้ยโชว์ทรงผมไม่หยุดตลก เดี๋ยวคนหมั่นไส้เอา คือว่าเพื่อนๆก็จะบอกว่า คือได้ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะแบบมีจะยอยอยู่ตรงนึงเห็นไหมฉันต้องติดกิ๊บมันรวบไม่ได้โอเค มันสั้นเกินเลยตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรแต่ก็โอเคเดี๋ยวก็รอตรงนี้มันยาวเนาะว่ามันจะเป็นยังไงโอเค ด้วยเพิ่งกลับมาจะทำรีวิว ว่า อะไร จะบอกว่าโอ้วันนี้ใส่ชุดนี้นะคะ อันนี้นะคะ ชุดของอะไรจะบอกว่าบอกเลยของ Lee Cooper อันนี้โอเค เสื้อนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ใส่โอเค ซื้ออะไรมาแฟบ washing powder lavender ฉันชอบกลิ่นนี้เพราะมันหอมดีโอเค ทำตรงนี้แหละรีวิวผม แล้วก็ เส้นหมี่เอามาทำเผื่อกินก๋วยเตี๋ยวเนาะประหยัดไป นี่กะทิ กะทิ coconut milk นี่ฉันได้อันนี้มาโคตรน่ารักเลยแก มันเป็น70%แอลกอฮอล์เหรอ ใช่ไหม เนี่ย เป็นอันเล็กขนาดรัก ขนาดอันเล็กขนาดกระทัดรัดก็คือขอแพ้หน้าสด เขาเรียกอะไร hand sanitizer ก็อันนี้นะคะ this one ก็ 99 pence so cute อันนี้ก็คือ hand gel เอาไว้ ล้างขี้เกียจฉันจะ เอาเขาเรียกอะไรอะ อันใหญ่ที่พกอะออกไปโอเคขวดใหญ่ที่พกออกไปแล้วจะเอาอันนี้ไว้เพราะว่ามันหนักกระเป๋าโอเคก็ประมาณนี้จะพกอันนี้ทำไมกูไม่คิดได้วะ เหมือนผัวเอามาอันนึงแล้วทีนี้เราก็ดูแล้วทำไมกูไม่คิดได้วะผัวก็มีนี่ว่ะ ก็เลยแบบเอาอันนี้แล้วกัน ประมาณนี้พกเจลตัว ก็ซื้อมาที่ร้านนี่นะคะร้านที่ไปซื้อนี่โอเค ฉันว่ามันก็ cute ดีน่ารักโอเค this one มันก็น่ารักดีแต่ยังมีอีกนะแต่ไม่ใช่หมดแค่นี้ต่อ มีอีก แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดมอยู่ในกระเป๋า นี่ ฉันจะเอามาเพาะถั่วงอกไม่ใช่อะไรหรอกซื้อถั่วเขียวมาจะมาเพาะถั่วงอกคืออยากกินผัดถั่วงอกอะไรน่ะจะเพาะเอง ซื้อเขาก็แพง ซื้อมาอันนึงแล้วแพ็คหนึ่งที่นี่โดนขโมยเขาไม่เหลือเลยเหลือแค่นี้ โอเค ว่าจะซื้ออันนี้ แล้วก็มีนี่นะคะ ฉันชอบใช้กลิ่นนี้ แชมพูของ Palmolive เด้อ ชอบใช้ยี่ห้อนี้แหละเป็นกลิ่นอะไรวะ กลิ่น สะระแหน่โอเคชอบใช้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรกลิ่นมันหอมดี แล้วก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆแล้วก็มีเค้กของตัวเอง เค้กของตัวเองแล้วก็มีน้ำมะพร้าวที่ตั้งกล้อง เดี๋ยว น้ำมะพร้าว กับน้ำสับปะรดโอเค นี่ก็คือที่ตั้งกล้องเดี๋ยวฉันหาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อนเนาะ คือจะไปซื้อน้ำอันนี้อันเดียวดูหมดไปเท่าไหร่7 ปอนด์กว่า เกือบ10 ปอนด์7-8 ปอนด์8 ปอนด์ทั้งหมด จะกินน้ำอันนี้น้ำสับปะรดเอ้ย น้ำมะพร้าว coconut milk แล้วก็แอปเปิล เอ้ย pineapple น้ำสับปะรดอันนี้อร่อยมาก มือสั่นตลก ทำไมมือสั่นวะเมื่อคืนนี้มีคนเสพแล้วกลิ่นมันเข้ามาในห้อง กัญชาตลก Talk about cannabis smell ตลก ทำไมรู้ว่ากลิ่นขอบอกตลก ไม่เคยรู้หรอกขอบอกไง ก็เลยรู้ มี6 อันเหลือพอกลับมาบ้านเหลือ5 อันงงเต็ก <laughs> มันหายไปไหนวะอันหนึ่งวะใครขโมยกินเค้กกูวะตลก ไม่เป็นไรหรอก นี่แหละก็ประการชลนี้แหละก็พกทีละ2 อันเพื่อนๆ ก็กินไปแล้วก็ไม่กินแล้วล่ะกินแค่นี้แหละ เสียงใครไม่รู้มาตะโกนแถวนี้ กินเสียงใครไม่รู้มาตะโกนกินเค้กอันนึง เนี่ยมันข้างในมันจะเป็นอะไรจะพูดให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ โอเคมันเป็นประมาณนี้แล้วเวลาเรากัด เห็นไหม เรากัดปุ๊บมันจะมีวันยาข้างใน วันนี้สองทับสีดำ ไปแบบนี้ แต่งตัวว้าวเกินไปตลกวัยรุ่นคิดเลย ชอบใส่สีสดใส รับเงินจบ ถ้าใส่สีดำสีอะไรเงี้ย เงินไม่ค่อยเข้าต้องใส่สีสดใส ไม่ต้องจับเลย มันเปื้อนมือ แล้ว แต่ว่าฉันชอบ hand gel I like this one so much hand gel เห็นไหม ชอบมากเลยมันมีไอ้เขาเรียกอะไร เหมือน small แบบเขาเรียกอะไรเป็นแบบว่า dot อยู่ข้างในอะ small dot inside here so cute this one I like this one I buy คือชอบเพราะว่าซื้อเพราะว่ามันน่ารักตลก ไม่ซื้อเพราะว่าอยากใช้เจลหรอกค่ะ ซื้อเพราะมันน่ารัก ก็ยังต้องแบบ save การ์ดเขาเรียกอะไรการ์ดอย่าตก การ์ดห้ามตกเด็ดขาดตก อันนี้ก็1 ลิตร น้ำแครอทที่ซื้อมาแกมัน คือมันมีขี้เกียจเขาเรียกอะไรแบบ เหมือนขี้ดินอะอยู่ข้างในอะเก็บเกียบอะก็เลยไม่ได้กินกินแค่นั้นแหละ พอตอนกินไปจะนองก้นมันเป็นเก็บเกียบก็เลยไม่ได้กินก็เลยเอาทิ้ง เกือบค่อนขวดกินไปได้แค่นิดเดียวโอเคตอนแรกกินนิดเดียวมันยังไม่เป็น เป็นแบบเก็บเหมือนขี้ดินอะมันมาได้ยังไงวะ รีวิวน้ำผลไม้ เดี๋ยวเข้าบ้านกัน เหลือเนื้ออยู่ชิ้นหนึ่งก็จะมาแกงเนื้อใส่อันนี้ แล้วก็จะ ใส่กินกับอันนี้กินกับเส้นนี้ตามจริงเส้น เส้นอะไรวะเส้นขนมจีนก็มีแต่ว่าไม่ได้เอามาโอเคพี่บอม เอาคือเส้นอันนี้ก็พอ ไม่กินมาม่าเหรอไม่ใช่ มาม่ายี่ห้อหนึ่งอ่ะมันเป็นอันนั้น มันเป็นแบบเหมือนหวัดมาก็เลยไม่ได้กินก็เลยใช้อันนี้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวฉันจะไปแล้วล่ะต้องเข้าบ้านแล้ว ฉันก็พกทิชชู่นะที่ซื้อมาเมื่อวานนี้ไง4 ก้อน 4 อัน พกทิชชู่ตรงนี้เพราะว่า เข้าห้องน้ำเวลาเข้าส้วมเข้าอะไร โอเคเพื่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าแล้วกันไม่มีอะไรเลย นี่ก็คือยามเช้าอากาศแถวบ้านฉันประมาณนี้สดใส ได้ยินเสียงนกนี่นี่นี่นกแถวนี้ นกมันอยู่ตรงนี้โอเค นี่แหละ